เย็ด
เค
It's terrifying, it's terrifying.
แสดงว่าอยู่ผมย่างไก่
That we're meant to be.
ปิ
ปิกาจู ปิกาจูปิกาจู
ฮะ
ลองปล่อยไฟฟ้าแสนโวลต์ให้ดูหน่อย
ปิกาปิกา ปิกาจู
<laughs> มีท่าอื่นอีกไหมครับ
อ๋อไม่มีค่ะ
อ๋อ
มีท่าเดียวค่ะ
อ๋อชอบท่าเดียว
ใช่ค่ะ
อ๋อ <laughs> รู้นะพวกมึงคิดอะไรกันน่ะไอพวกหัวไม่ดี ตรงนี้ก็ได้ ตั้งลำโพงก่อนครับอันดับแรก วันนี้เราจะมาเปิดหมวกกันนะครับผม ไม่มีลูกค้าลูกค้าไปหมด <laughs> เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้ววิธีเรียกคน วิธีเรียกคนเราต้องเรียกอย่างนี้ครับ พิมพ์ว่า เปิดหมวก หน้า กา ใหญ่ แล้วก็ถ่ายรูปเราไป ไม่กดผิด แชะ เรียบร้อย เราต้องถือกีตาร์ด้วย กีตาร์เอากีตาร์โปร่งแล้วกัน เอากีตาร์หาย นี่ แนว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 เฮ้
นายเสื้อแดงเสื้อแดง
ครับครับผม
รบกวนโทรเบอร์670074ได้ไหม ที่มันขายปูนอะ
ทำไม
รอไม้ผมหน่อยได้ไหม
อ๋อได้ครับ
โอเคครับ โทรให้ผมนะโทรให้ผมนะขอด่วนๆเลย
เบอร์อะไรนะ พูดใหม่นะพูดใหม่ รอให้มากระลาดใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับบอกว่าผมจะซื้อปูนครับ
โอเคครับ เบอร์อะไรนะ
670074 670074โทรไปเลยครับ บอกผมจะซื้อปูนโทรไม่ติดโทรเรื่อยๆครับ
ฮัลโหลครับ
ครับ ครับ
ซื้อปืนหน่อยเอ้ยซื้อปูนหน่อย
แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมโทรไป
โอเคครับ
เอากี่ลูกครับ
มีกี่ลูกครับ
ผมมี13ลูก
อ๋อผมขอ5 ลูกแล้วกันอยู่กาลาดใหญ่นะ
ได้ครับได้เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมโทรไปนะครับ
โอเค
ครับครับ
ยังไงครับ
พี่เขาบอกว่าเสร็จแล้วเดี๋ยวโทรไปเขาบอก
มา โอเคเดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้
โอเค เขามีเรื่องอะไรกันวะ
มานี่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 
พี่ชายมีเรื่องอะไรกันหรอ
มี story นิดหน่อยครับ
อ๋อ
อ๋อโอ้โหเสียง
คุณรออย่างนี้เลยเดี๋ยวผมแอบในนี้
อ๋อครับผมเปิดหมวกอยู่นะครับไม่มีคนมาดูเลย <laughs> คนไหนอะคนไหน
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มันจะใส่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
กระเป๋าเหลืองอะนายโทรไปอีกรอบนึงเดี๋ยวผมให้ค่าเสียเวลา
เขาบอกเดี๋ยวเขาโทรมา
อ๋อ โทรไปอีกทีบอกว่าเร็วๆผมจะไปเตรียมอาวุธแล้วอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ <laughs> โอเคโอเค
ได้เดี๋ยวผมให้ค่าเสียเวลา5,000
โอเคครับโอเคครับ ขอโทษนะเพื่อน สวัสดีครับ
ใส่ชุดอะไร
อันนี้ใครเนี่ย เดทเหรอ
เออ
เอ้าเดทเข้าประเทศมาตอนนี้เนี่ยนะ
ทำ ใช่ก็เดี๋ยวนี้ไม่ว่างอะติดโอซีอยู่อะจะเข้าหลังเที่ยงคืนเกือบทุกวันแล้ว
อ๋อ โอ้เงินหาย2,000ไอ้มะพร้าว28ที่ทำเมื่อวานนะหายหมดเลย
อ้าว เออ มันเป็นไง
แล้วผมติดต่อตั้งแต่เมื่อเช้าอ่ะเพราะผมเข้ามาตั้งแต่เช้า
อ๋อ
แล้วนายกเขาตอบนะเขาตอบมาจุดจุดตัวเดียวเลยแล้วเขาก็ไม่ตอบอีก
เพื่อ
<laughs> ของไม่คืนยังกวนตีนอีก
<laughs> ไม่ตอบดีกว่า
แม่ง ทำอย่างนี้มึงไม่ต้องตอบนะ
เขามาปะเขามาปะ
ไม่เหมือนโทรไม่รับนะ
เหมือนมันน่าจะไหวตัวทันนะ
เขารู้ได้ไงว่าโดนล่อซื้อ
เฮ้ยมีการล่อซื้อกันด้วยเว้ย
ก็แก๊งผมประกาศเลยอะว่าถ้าจับได้ให้200,000นะ
โอ้โห
เออเอเดนเรามารับงานอย่างนี้แล้วเหรอเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวนี้รับงาน
<laughs> เพื่อเงินผมทำได้ทุกอย่าง
ตามล่าคนเหรอเนี่ย
<laughs> ผมต้องการรถมากเลยตอนเนี้ยเดี๋ยวผมล่อให้
แหมตังเรามีตั้ง70,000ซื้อดิ
เจ็ดโอ้ยผมว่ามอไซค์มันขับชนแล้วมันตกง่ายว่ะผมจะซื้อแลมโบแม่งเลย
เกินเกินเกิน
มางั้ นผมขอสักบทเพลงเดี๋ยวผมให้2,000
เฮ้ยใช่หรอ
ไป อาจจะกระเป๋าเลขอะไรกระเป๋าเลขอะไร
มา 927แฮกเฮ่เจอสายเปย์แล้ว เล่นกีตาร์ก่อน บทเพลงที่หนึ่ง
อ่ะ เข้าไหมครับ
เข้าครับ
โอเค
แตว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 เฮ้เฮ้ <laughs> แล้วก็รออยู่ไม่มีใครเฮ้เลย
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ไม่เอาผมจะฟัง beatbox ผมจะฟัง beatbox
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
โซวีโซวี
เฮ้ยผมมีบทเพลงใหม่
ได้ครับได้แบบบีดไปด้วยแล้วก็ร้องไปด้วยได้ไหมครับ
โอ้โหอันนั้น <laughs> ผมไม่ใช่เทพเจ้านะ
อ๋อโอเคโอเค ลองโทรไปอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง
อ่า เซเว่นสีเหลืองถ้านายอยากจะทำงานนะเซเว่นสีเหลือง กระเป๋าสีเหลือง
ใส่เสื้อเปียกสั้น
ใส่เสื้ออะไรนะครับ
ใส่เสื้อแบบผมเนี่ยใส่เสื้อแบบผมเนี่ย
ซันออฟเหรอครับ
แบบเนี้ยใช่ครับเก็บเสื้อ
ใช่ครับ
ซันออฟ
จัว
อ๋อ
ใส่เสื้อเลย
เขาไม่รับว่ะ
เอางี้เขามีอาวุธปะครับคนนั้น
ไม่มีครับไม่มี
อ๋อโอเค
เขา DC หรือเปล่าครับผมว่า
ยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่
เหรอ
ลาเอเดน200,000ป่ะเราคุ้มอยู่วนหา
<laughs> กูเบิกรถไปบัมแม่งเลย
เอ้ยเกิน ป้าเนี่ยมอไซค์ป่ะไปด้วยกัน
เราจะจับเขาได้ไงอ่ะแล้วนอกจากจะต้องตีเขาตายอ่ะถึงจะจับได้
ต่อยไงต่อยไง
ไม่หลอกเขาแบบจะร้องเพลงให้ฟังแล้วมาฟังที่ศาลา
เนี่ยผมหลอกให้ซื้อ มาขาย
เนี่ยผมโทรไปบอกแล้วว่าจะซื้อปูนเขา5 ถุงเขายังไม่มาเลยฮัลโหล
ครับครับ
อยู่ไหนครับเนี่ยผมจะต้องรีบไปตีของอ่ะ
ผมอยู่ข้างนอกอ่ะแป๊บนึงดิตอนนี้ผมอยู่บนเขาผมกำลังไปอยู่
อ๋ออยู่บนเขาเหรอ
ใช่ใช่
เดี๋ยวผมไปหาก็ได้
โอเคครับ แล้วผมรออยู่กาลาดใหญ่นะผมถือกีตาร์เสื้อสีแดง
ได้ครับได้
เขาวางแล้วอ่ะเขาบอกอยู่บนเขากำลังเข้าเมือง ผมรอเปิดหมวกอยู่ครับรอคนอยู่
เอ้ยเราก็ร้องเป็นละก่อนไงเดี๋ยวพอมีคนมาฟังเราอ่ะเขาก็จะมาให้เงินเองไงร้องไปเลย มายืนเงียบ
ร้องไปอย่าได้อาย
เฮ้ยเอานั่นนั่นนั่นอะไรเนี่ย
เฮ้ยเอาแล้ว
เอ้ยอย่าให้โดนมันแก้วนะ
เอาตีใน safe นะผมแจ้งแบนนะ
ตีในคือทุกคนครับตีใน safe ได้นะครับถ้ามี story เอ้ยหรือไม่ได้วะ ได้น่าจะได้มั้งถ้ามี story ของแก๊งอ่ะ เอาแล้ว <laughs> เอาแล้วไม่หยุด หยุดไม่อยู่จริงๆ
พี่ชาย
จับได้ยังวะจับได้ยัง
นั่น
เสื้อแดงกระเป๋าเลขอะไรครับ
เ
เลขอะไรครับ
927ครับ
927
จับได้แล้วเหรอ
ได้ครับ927ใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่ครับโอนแล้วครับ
เฮ้ย
ขอบคุณครับ
เฮ้ยขอบคุณมากครับ เดท
นี่ไงได้แล้วนี่
ให้มา20,000เลย
บอกแล้วของจริงแก๊งนั้นรวย
แก๊งนี้รวยจริง
นี่ขนาดยืนเปิดหมวกคุยกันเมื่อกี้ยังไม่รู้เลยว่ามันมา
<laughs> เอาแม่งมาถึงแม่งหวดใส่กันแล้ว มา เราจะใช้โน้ตอะไรดี
เอาโน้ตเชิญยิ้มครับ
<laughs> ทุกคนที่อยู่ตรงนี้รู้จัก beatbox ไหม
รู้จักครับ
ชอบไหมชอบไหม
ไมเคอะไรพวกเนี้ยเหรอ
รู้จักไหม
รู้จักรู้จักรู้จัก
แสดงว่าชอบ beatbox
ก็พอตัวอยู่
<laughs>
ขอสักทีได้ไหมครับ beatbox อะ
โอเคครับโอเคครับ
โหดได้ไหมครับ
ได้ครับผม
เย้
เออ
ผมเคยดูช่องเขาอยู่ผมเดินเข้ามานี่แหละ
สุดยอดไปเลยฮะ
เป็นไงบ้างครับ
ขอ OC ได้ไหมพี่ขอ OC ได้ไหม
ครับว่าไง
เพิ่งดูคลิปพี่เมื่อเช้าอ่ะ
คลิปหนีตำรวจที่มอเตอร์ไซค์หายอะ
นี่คนหัวขาวคนหัวขาว
ครับผม เฮ้ยใครขโมยลำโพงกู
อ้าวไปไหนแล้วอ่ะ
เฮ้ย ลำโพงคุณขโมยลำโพงผมเหรอ
เอ้ยผมไม่ได้เอาไป
เอ้ย ใช่หรอ
จริงผมไม่ได้เอาไป
ใช่หรอ
เตรียมหูว่าเตรียมหูว่า
ใครขโมยไปวะ โอ้ตะกี้แม่งยืนมุงกันนะไม่รู้ใครหยิบไปอ่ะ ลำโพงหาย
ไม่นี่ไงก็นายกเขาประกาศแล้วนี่ถ้าลำโพงวางไว้1 ชั่วโมงมันจะหาย
ผมว่าเนี่ยน่าจะเอาไป
ผมเพิ่งวางแต่กี้เอง
ก็เขาบอกแล้วนี่ลำโพงวางไว้ชั่วโมงหนึ่งหายอ่ะ
ยังไม่ถึงชั่วโมงเลย
ป้าเดี๋ยวไปเปิดที่หมูให้
ไปหมูเหรอ
ใช่ไปเปิดหมูที่หมูไปคนเยอะ
หมูมีคนเหรอ
มีทุกคืนอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองไปดู
ไปเปิดหมวกที่หมูไปเบิกรถกระบะมา
<laughs> โอเคโอเค เออทุกคนยังไม่รู้นี่หว่า ผมมีรถ100 โลแล้ว ติ๊งติง หมูก็หมูวะ มาแววมาแวว มาแววมาแวว โอ้น้องหมูน้อย <laughs> แค่ ตัวผมแม่งโคตรเท่ว่ะ เดี๋ยวนะ เอามะพร้าวแดงมาก่อน ขนหมูสักล็อตหนึ่งอ่ะอ๋อกูรู้แล้วใครขโมย รู้แล้วใครขโมยตู้เพลงกู
เอ๊ะโจะโจะ
สักทีสักทีดีไหม
ยา
แม่งไม่ยอมรับเลยนะใครขโมยตู้
แต่บางคนโกงจริง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ รอบสุดท้ายปะเนี่ย
อันนี้ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ผมเต็มแล้ว
เต็มแล้วเหรอผมขาดตัวนึง เต็มแล้ววะ น่าจะเต็มแล้ว เออเต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วไป ทุกคนเสร็จแล้ว ทีนี้เราต้องกลับไป process หมูนะ ต้องเอาหมูไป process เป็นหมูทอด แล้วก็เอาหมูทอดเนี่ยไปขาย ใครที่เข้ามาประเทศนี้ใหม่ๆนะผมแนะนำให้ขนหมูเหมือนผมเนี่ยหารถ100 โลแล้วมาขนหมู รอบหนึ่งได้ประมาณ 17,500 รอบต่อรอบหนึ่งนะ ผมว่ามันไวอ่ะมันไวสุดแล้วในบรรดาทำงานอ่ะ เย้กว่าจะถึง ขับตั้งนาน จอดตรงไหนได้บ้างเนี่ย ตรงนี้ละกัน ต้องจอดชิดๆหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงหาเหลี่ยมมัน เออน่าจะได้แล้ว <laughs> เนี่ยทุกคนเหตุผลที่ต้องจอดข้างๆนี่นะ ถ้าเรากระโดดแล้วกดเปิดกระโปรงรถอะ เห็นไหม มันจะไม่ต้องวิ่งออกไปครับก็ตรงนี้เลย ตรงนี้คือที่ process หมูนะ โอเคครับทุกคน ครบแล้ว หัวทิ่มเลยเนี่ย เราต้องกลับไปโพไม่ได้ดิกลับไปขายนะทีนี้ ขายก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนิดนึง โหจอดรถนี้ก็ออกไงเนี่ย โทษนะพี่ชายต้องชนกันหน่อยละ อุ้ย
เป็นไรอะเปล่าสุดรอ อยู่บนนั้นโอเคอะเปล่า เฮ้ยสุดหล่อเท่ว่ะมีกีตาร์ติดเอวมาด้วยอะโคตรเท่
เท่อยู่แล้วนี่มีท้องด้วยนะ
มีท้องถ้อยท้องด้วยว่าโคตรเท่ว่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะรถพัง
ไปดิรถพังอะดิตอนแรกรถบินมาเลยอะรถแฮร์รี่พอตเตอร์อะ
<laughs>
โคตรงงเลย
พูดไม่ออกเลยแต่กี้นี่มันเกิดอะไรขึ้น
เอาสิ
เอาไว้นี่แหละเอาไว้นี่แหละ ถ้าเรา process แล้วก็มาขายกับคนเนี้ยอยู่ในกาลาด ให้เขาทำอะไรวะน่ะ เอ้ยทำอะไรนะเฮ้ย <laughs> ยังเบาเลย เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ดูดีได้เท่าไหร่ แม่งชนรถกูระเบิดเลย แต่ไม่เป็นไรมันพังละผมก็ไปพาวใหม่ โอ้โห บึ้มยืดบึ้มยืด ใครมันชนวะ อือหือ เรียบร้อยโอ้โห ถ้าแอดดูอยู่ผมไม่เกี่ยวนะครับถ้านายกดูผมไม่เกี่ยวผมเปล่านะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม